โบยเบิ่งเอาแม่นอีหยังนี่ น้ำยาปลานิ่นเด้นี่น้ำยาขนมเส้นปลานิ่นหิมามามาพี่น้องมากินนำกันบัดที่นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยโบยเลยสแมนแตนเลย ก็มีขนมเส้นคือเก่าเห็นว่าขนมเส้นโบยจากกิโลหูเลิศสแมนแตนเลยหิมาแล้วก็มีผักเห็นว่าผัก แล้วก็ผักอีกโบยเลิศสแมนแตนเลยผักอีหยังก็เบิ่งเอานี่ เต็มถาดหิมาบัดที่นี่ค่ะมันจอยมี everyone noodle fish noodle fish เลิศสแมนแตน come and join me come on come on อุ้ยนี่บ่มีหยังบ่อ้าง ต้องมีของดีก่อนจังสีอ้างเบ้ยเลยสแมนแตนเลย อันนี้โค้ก and join me noodle soup อีสาน noodle soup เชียสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนเอาบ่มีแต่มีแต่น้ำแข็งมาเปิดโค้กกัน Can I open Coke first? อืมโอ้ย my glass empty. Oh, not empty, have ice in here, two ice. โอเคเดือดสมันแตนเลยโอ้ยเลิศสมันแตน it mean awesome. โอ้ซาโอ้ refreshing โอ้ย my clock การันตีพุ่นน่ะเชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนเบิ่งหยังบ่เคยเห็นคนงามบ่เดี๋ยวนี้เอ้ยเห็นคนงามเป็นบ่ได้เบิ่งตาบ่กระพริบเลย What are you looking for? Never see beautiful girl, isn't it? Oh, so beautiful. <laughs> แล้วใช่ไหมแต่ <laughs> Very refreshing refreshing ก็คือมันซ่าแบบมันซ่าเหมือนยาแชมพูเลยเห็นปะเลยจะเป็นแต่เลยโบยขนมเส้นเช็ดปากก่อนปากเลอะโคกเลยสีสามัก <laughs> สมันแต่เลยเห็นปะอู้จักกิโลนี่จักกิโลบ่หูบ่ได้สั่งพูดอ่ะโอ้บ่ได้สั่งพี่น้องจักกิโลบ่หูว่าวางก่อนมันหนัก Put here first. Heavy, heavy boy. How many kilo in here? I don't know because I not check. I not check ก็คือแบบว่ายังไม่ได้ตรวจสอบยังไม่ได้ชั่งนะคะโอ้ยเหนียวเนาะบ่น่ะมันขนมเส้นบ้านเฮาไหมจ้า มันเหนียวเหนียวคือยาชมพูเลยโบยิ่งแก่ยิ่งเหนียวบ่น่ะอู้เดือดมันแต่เลยใส่ซ้ำนี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับสิตกใจ <laughs> อุ้ยแป๊บนึงว่ามันเข่าเด้งเราบอกหุงข้าวไว้ให้น้องแตงไทยกินกับปูหนึ่งปูสุกแล้วเดี๋ยวน้องแตงไทยอันมื้อนี้วันนึกว่าน้องแตงไทยสิบ่ไปอันทำงาน อืมไปทำงานอยู่เลิกเลิกงานประมาณบ่ายสามโมงเอาหนึ่งปูไว้แล้วแล้วเข่าเด้งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงไปอันถอดปลั๊กเข่ากันแป๊บนึงไออัน steam I steam crab for my daughter. My daughter go to work. She not come home yet. She come home finish work about three o'clock. So I steam crab finish. Now I am Cooking steam rice. So I going to take back out. Okay, steam rice cooking already already cook. Oh, waiting me one second. Okay. มาแล้วมาแล้ว <laughs> I be back. <laughs> มาแล้วมาแล้วนะคะบอกว่าเปิดพระอบพบยายชมพูแสงจันทร์ Open the lid and see beautiful girl ชมพูแสงจันทร์ Welcome to my channel everyone. เลิศสแมนแตน My channel is awesome. เบอร์เลิศสแมนแตนเลย Oh, not my channel awesome. I'm awesome. I am awesome. I am เลิศสแมนแตนนะบ่เลิศสแมนแตนนี่ดีเด็กนะโอ้ผักข่อยลวกหมดละมันมีตีนได้มื้อนี่อืมมีแต่ปลา มีแต่ปลาไม่มีตีนเนาะมาเด้อผู้ใหญ่อยากกินแซ่บกินนัวบ่ปากแตกดอกมาโลดบ่มีตีนมื้อนี่ตีนไม่มีนะคะว่าตีนหยังตีนไก่ไม่ได้ใส่ตีนโว้ <laughs> น้ำเต็มเลยพุ่นน่ะควรห่วยห่วยปิดก่อนมันสิเย็นพุ่นนี่เอาอย่างใส่เอาผักสีบ่ลืมผักนี่ผักใส่เลยผักก็มีหลายเราได้อยู่ข้างล่างน่ะนี่บ่ผักโอ้โอ้มันสีมันสีนี่สีนี่มันสีเอ็นมันสีย่อมมันสีซุกมันสีลวกเฮ้ยช้อนมามี I forget spoon. I forget spoon. Wait a minute. I I my goldfish brain, you know, so I forget everything. Oh, but I not forget everyone. Thank you for come watching my movie. If you like, put like and share and subscribe for me and follow me so you can see me every day. Okay. So now I go take spoon ก่อนอันสิไปเอาช้อนก่อนคันฮักชอบยายชมพู่กะกด subscribe ใบประกูดให้ยายชมพู่กดติดตามกด follow กดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพู่ด้วยจ้ะเดี๋ยวยายชมพู่สมองตาท่องไปเอาช้อนก่อนลืมเอาช้อน โอ้เป็นคนขี้ลืม เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลงมาแล้ว <laughs> ลืมช้อนลืมช้อน <laughs> Come back. <laughs> I forget. โอ้เดือดสมันแต่เลยโบไอขึ้นหวนหวนไอขึ้นหวนก็ mean smoke smoke steam steam or smoke นั่นแหละ the same นั่นแหละ You can call steam, you can call smoke, okay? But in Thai they call ไอขึ้นหวนหวน you know ไอขึ้นหวนหวนน่ะปุ่นน่ะเบ้าเต็มถาดเลยเลือดสมันแต่ปลานิ่นตัวหนึ่งเนี่ยนี่อืม whole body fish one fish whole body put in my make soup อ่ะอีสานซุปอ่ะเดี๋ยวก่อน I taste ก่อน taste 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 มันอีหยังอยู่ข้างล่างพวกเจ้าน่ะอืมว่ามันได้ขึ้นสวรรค์ เลือดสมันแต่ละ is awesome. อืมอืมรสอืม spicy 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 อืมเผ็ด I don't know how many chili I put because I cannot count too many. A lot. A lot. บอกว่าบ่ฮู้จักว่า ใส่แบบพริกเท่าไหร่จักหน่วยเพราะว่า มันหลายโพดนับบ่ถ้วน อืม อืม ติดของหูดัง ดังปึ้งโพด อืมนะกระเจี๊ยบ กินสดๆนะมันแซ่บมันกรอบอืม อืม แฟนคลับว่า กระเจี๊ยบเนี่ยกินสดได้อยู่บ่ได้ ไม่จังจะกินบ่ได้ อืมกินแตะลวกมันกินได้อืม ขนาดลวกนี่กินได้ไม่ยังจะกินสดบ่ได้มา ผักทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคันเฮาลวกแล้วกินได้แสดงว่ากินสดได้ อืม อืม เลิศ เฮียน้ำข้าง ปานคนมันไม่แขว แซ่บ ลืมร้องเพลงหรอ ร้องเพลงไป แฟนคลับอ่ะต้องให้ยายร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์ก่อนเปิดคลิปหัน ก็ร้องอยู่ มา <coughs> เด้อใส่สมัครเนริชกมามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาซอยออกมาซอยขนมจีนกับยายชมพู่ผักเต็มถาดเลยเห็นบ่ เรื่องแต่นั้นแต่เลยเบา อืม แซ่บ หวานอืม นี่หนัง นุ่มหมกแตง แต่ว่าผักก็เต็มถาดอยู่บ่ อืม เส้นมันดีดของหูดังอืม You know, I forget cucumber. อืม ว่ะ เออ มันดิดเขาตั้งไหนล่ะก็ไม่เห็น มันก็เร็วแต่มันก็แม่นแต่ เออ แห้งเผ็ดแห้งมันดีดเขาตาโอ้ยหาแดกดักเอ้ย มันดีดตั้งย่ำไหนล่ะ พอสดฟุบเนี่ยดิดเขาปุ๊บเลย แม่นแต่น้อง ซื้อเลขทำไมคือบ่แม่นบ่ ซื้อเลขกันบ่ มื้อนี้วันที่สิบหกเด้ซื้อเลขเด้อข่อยบอกพวกเจ้าน่ะ คันเลขมันบ่ออกอะยันมาด่าเขาเด้อด่ากองสลากโลดมันลอกเลขอืม คันมันออกกะซื้อปลาแดกมาคนคนละไหเด้อ เห็นว่าคันถือเลขที่ข่อยบอกน่ะซื้อปลาแดกมาให้คนคนละไหบ่เอาหลายดอกไหเดียว อืม คันมันบ่ออกก็ไปด่ากองสลากคุณ Spew in my eye. อืม อืม กินก็ทรมานมื่นตาก็บ่ได้โอ้ย เป็นอีเขเลยตอนนี้บัดนี้โต อืม อืม มันแซ่บหอมเผ็ดไงจะเล่นกับตะน้ำไหนวะ ตอนที่สูบน้ำลงทงนี่แหละ นิสัยบ่ดีคักเออเราจะเป็นอะไรนี่ อืม ผักกะหวานเนาะ อืมหวานหวานต่อ กินบางทีล่ะ หวานอืม แฟนคลับถามว่าบ่หินบ่ยายบ่หินอืม มันหวาน ถ้าผู้ใดเคยกินสิฮู้ ออสเตรเลียได้ทักว่าคันอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่ฮู้คือกันบ่เคยกินดิบอยู่ที่อยู่เมืองไทยไงอืม อืมมา ตาแดงเลย อืม แซ่บ แดดออกซะแล้ว มื้อนี้นะ ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะข่าวเพิ่นบอกว่า ฝนสิตก six mil six mil ว่าซั่น อืม บ่เห็นตกเลยแดดออกซะแล้วอืม ตัวตะกัน เห็นตกมาเมื่อเช้าสองสามเม็ด ตื่นมาเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้าซักผ้าอืมมันไปตากข้างนอก ตกกับตกบ่โลด six mil six mil อืม Talking about news อืม News news Last night news say today going to have raining about six mil. Where six mil? I not see เลย See only this morning only two drop. They will lie. อืม Lie all the time. อืม Not see เลย อืม So good. อืม อืม มันกินเบิดมื้อก็ได้เนี่ย Can sit eat all day. I love it. It's very nice. ผักแพรว เวียนนานี่มินเวียนนามีมินเวียนนามีมิน ผักแพรว See จังหางจริงหิง I can eat นี่ที่ยังเห็นไหม ไอ้ยังคุยไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันฮอต อาจจะลองคุยดูแต่ว่ามันฮอตไง อืม อืม น้ำเส้นน้ำยาป่านิ่น แซ่บอืม บ่มีตีนหรอก ซื้อไข่ปลามา แต่บ่มีไข่ปลาให้ซื้ออืม เพิ่นล้นมาลงไข่ปลาบุ้ง อืม อืม เลยบ่มี อ่า แล้วสิสมัครอืม นี่นี่โชค come the long way. Actually too spicy. อืม มันเผ็ด มันเผ็ดบัดนี้คันบ่ระวังมันสิสมัครได้อืม ผักชี อืม กินปันงัวปันควายอืม อ่อนปานนี่ล่ะ อืม ต้องอิ่มหนำสำราญอืม อืม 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 ขอโทษขออภัย เคี่ยวเสียงดังอืม คันบ่อยากให้เสียงดังก็ปิดเสียงติ อืม บ่ว่ากันเนาะปิดเสียง มันยังบ่ได้ยินเสียงอืม อืม อืม แซ่บบ่ดอก อืม พูดถึงข้างๆอืม แต่ตอนเวลานอนไม่ได้กินกับข้างโอ้ แต่เวลากินมันจะเหลือหรืออืม อืม อืม เผ็ด โอ้ว่ามันกระลงกล้วยกระลงกระลงปะ อืม นะ So good, it's awesome. อืมเลิศเหมือนกัน จะให้เด็กแฝดมาสุดเด้เนาะบ่เด็กแฝดที่สิมักคักเผ็ดนี่บ้า <laughs> เด็กแฝดมากินนี่สุดยอดเลยเด้ เด็กแฝดไปโรงเรียน I just say I would like to twin boy mm. Come try this my food noodle อีสาน food. I think they will love it, but very spicy. Mm. I think if they try they they love สแมนแตนอืม อืม อืม เยียบ ซื้อมาหวานผัก สดๆอืม ใหม่ๆเยี่ยมๆคือยายชมพูเลยอืม อืม อืม แซ่บ ถามยัง พวกเจ้าเล่นกินข้าวแรงอ้นข้าวเจียง กินกับ น้ำกวก อืม I asked you already. What are you having for lunch today? Mm. Come and join me. It's very nice. Jump in the fence. Mm. But have to be careful because the fence very high. Mm. It can break in your leg. ข้ามหัวมา ต้องระวัง กระโดด ข้ามหัวหัวมันสูงขาหัก ข้ามหัวมันมันแบบว่า ทางลัดไงอืมถ้ามาหน้าบ้านมันอ้อม ย่างมาจากหลังบ้านมันอ้อม อืมข้ามหัวมาเลย อืม มันดีด ดีดปันมากรถเออ ขนมเต้นกันเลย ดีดหน้าดีดหลังอยู่ ได้รับตากินเอาเด้อเดี๋ยวนี้ พูดนับปักพริกอะใส่ปักพริกจะน้อยบ่หูไม่ได้นับมันหลายเพื่อมันนับประทวน เผ็ดแห้ง อืม อืม มันสดอืม มันมื่น เฮ้ยตอนนี้ปริ อืม ชูเฮียคำเฮีย ชูดิไซคำดิไซอืม ยำข้างขวามาข้างใต้ ยำข้างใต้เล่นมาข้างขวาแม่เอ้ย อืม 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 แซ่บอืม อืม อืม เลิศ อืม ขนมเส้นแซ่บครับ ขนมเส้นมันเหนียวมันนุ่มอืมขนมเส้นบ้านเขาเนี่ยอืม อืม